ขอโอกาส ท่านเจ้าอาวาส พระครูภาวนาวรารังการ ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน ที่ได้มาปฏิบัติธรรมณ วัดพัฒนตาอาสภารามแห่งนี้ เป็นปกติของ วัดของเรา วันปีใหม่ ท่านเจ้าวาดก็จะ นิมนต์ให้ ครูบาอาจารย์ ได้ให้พรแก่ญาติโยม คำว่าพรคือความปรารถนาดีนะโยมนะ สำหรับในด้านจิตใจอาจารย์ก็มีความปรารถนาดีต่อทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นพระโยคาวจรก็ตามญาติโยมก็ตาม ตั้งความปรารถนาไว้ว่าณปีใหม่นี้ ขอให้ทุกๆท่าน นะมีสุขภาพแข็งแรง มีจิตใจที่มั่นคงตั้งอยู่ในศีลธรรม ที่พระองค์รักที่ตัวเองรักษาอยู่ อันนี้ก็เป็นความปรารถนาแล้วก็ขอให้ได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมทุกๆท่าน ทีนี้ความปรารถนานั้นจะบริบูรณ์ได้จะสมบูรณ์ได้มันก็ต้องมีอาศัยเหตุ ที่อาจารย์ขึ้นหน้าจอว่า ทำเหตุดีแล้วจะได้ผลตามปรารถนา ข้อที่หนึ่ง อายุยืนไม่ป่วยไข้ อันนี้คือความปรารถนาของทุกคน ทุกคนอยากมีอายุยืนแต่ว่าขณะที่มีอายุยืนเนี่ยจะ มานอนอยู่กับเตียงก็ไม่ไหวนะโยมเนาะ นะมันก็จะต้อง ไม่ป่วยไข้ด้วยนะใช้ชีวิตตามปกติแล้วมีอายุยืนด้วย องค์สมเด็จพระมหาสมณเจ้าก็ได้ตรัสไว้ว่าเหตุของการอายุยืนนั้นก็คือการเว้นจากการฆ่าสัตว์ ในจุลกรรมวิภังคสูตรนะท่านก็จะตรัสไปอย่างนั้นว่าคนที่มีอายุยืนไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่า เว้นจากการฆ่าสัตว์ในชาติก่อนๆมาหรือว่าในปัจจุบันนี้ก็ด้วยนะ อันนี้เป็นประการแรกฉะนั้นในปีใหม่นี้ถ้าใครอยากอายุยืน ไม่ป่วยไข้ประการแรกเราก็ต้องเว้นจากการฆ่าสัตว์ แล้วก็นอกจากนั้นก็ต้องดูแลตัวเองเนาะนะ ตามที่หมอปัจจุบันเขาแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารก็ดีหรือว่าเรื่องของการออกกำลังกายก็ดีประกอบด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ฆ่าสัตว์อย่างเดียวแล้วจะมีอายุยืนนะมันต้องศึกษาปัจจุบันขณะด้วยว่าทุกวันนี้ต้องประกอบด้วยองค์เท่าไหร่ ประการที่สองนะถ้าอยากจะมีผิวพรรณผ่องใส นะ ก็เว้นจากความโกรธ ฉะนั้นความโกรธในปัจจุบันนี้เยอะมากเลยเนาะ คนที่มีความโกรธนะใบหน้าก็ไม่ผ่องใส ต่อให้ใช้แป้งเครื่องสำอางใดๆก็ตามนะเพราะว่าข้างในมันไม่ผ่องแล้วข้างนอกจะโปะอะไรก็ไม่ดี ฉะนั้นใครอยากจะบินผิวพรรณผ่องใสพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าจะต้องเว้นจากความโกรธ หรือว่ามีความโกรธเกิดขึ้นให้รู้เท่าทันอย่าให้อยู่นานนะกำหนดว่าโกรธเนาะโกรธหนอไม่พอใจหนอหงุดหงิดหนอเป็นต้นจนความโกรธดับลง เมื่อความเก็บโกรธดับลงแล้วผิวพรรณของเราก็จะผ่องใสใบหน้าเราต้องประกอบด้วยเมตตาด้วยนะแผ่เมตตาเจริญเมตตาประกอบด้วยก็จะเป็นผู้ที่มี ใบหน้าผ่องใสผิวพรรณผ่องใส อันนี้คือเหตุนะ ที่อาจารย์บอกว่า คำว่าให้พรเนี่ยไม่ใช่ให้แล้วจะได้เลยโยมต้องนำไปปฏิบัติเนาะอย่างข้อแรกก็เว้นจากการฆ่าสัตว์ข้อที่สองก็เว้นจากการมีความโกรธ ข้อที่สามนะไม่มีเวรภัย นะถ้าไม่อยากจะมีเวรมีภัยกับใครก็ต้องรักษาศีล เวรภัยก็ศีลทั้งห้านั่นแหละโยมนะถ้าไม่รักษานะฆ่าเขาเราก็มีเวรมีภัยเกี่ยวกับการถูกฆ่า รักทรัพย์คนอื่นถ้าเราไม่รักรักษาศีลข้อนี้ก็จะมีเวรมีภัยเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่เรามี ได้มาเท่าไหร่เขาก็ชิงไปหรือว่าโกงไปเป็นต้นนะ ถ้าเราไม่รักษาศีลข้อที่สามนะมีลูกมีเมียมีสามีมีภรรยาก็จะถูกคนอื่นชิงเอาไปหรือว่าเขาจะไม่รักเราอยู่ด้วยกันก็จริงแต่ไม่รักเราไปรักคนอื่นเสียดีเป็นต้น หรือว่าไม่รักษาศีลข้อที่สี่นั่นก็คือการพูดเท็จ ถ้าเราพูดเท็จเนี่ยคนก็ไม่จะไม่มีคนเชื่อในในในสิ่งที่เราพูด แม้แต่ลูกหลานก็เหมือนกันเนาะพ่อแม่พูดเท็จอย่างเงี้ยลูกหลานก็ไม่เชื่อ เจ้านายลูกน้องเจ้านายก็ไม่มีใครเชื่อฉะนั้นต้องรักษาศีลข้อที่สี่ก็คือการพูดความจริงข้อที่ห้าก็เหมือนกันเนาะการมีสติปัญญาเนี่ยถ้าเราดื่มสุราและเมรัยเนี่ยสติปัญญาของเราก็จะลดน้อยถอยลง ไม่ไม่เป็นที่เคารพนับถือของบุคคลอื่นเหมือนกันเพราะคนกินเหล้าเนี่ยเขาจะแสดงอาการต่างๆโดยขาดสติ ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากมีเวรมีภัยทั้งห้าอย่างนี้ก็คือก็ให้รักษาศีลห้านะโยมนะ เนี่ยต้องเอาไปทำเนาะมันถึงจะได้ผลนะไม่ใช่ไม่มีเวรมีภัยแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์บอกว่าเออโยมอย่ามีเวรมีภัยนะพูดได้นะแต่ว่ามันเป็นไปยากอยู่นะ เพียงแต่ว่าตั้งความปรารถนาให้ญาติโยมเป็นอย่างนั้นแต่ว่าโยมต้องเอาศีลห้านี่ไปรักษานะ ข้อที่สี่อยากมีปัญญาญาติโยมก็ต้องฟังต้องอ่านนะฟังธรรมะ ฟังเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์อ่านหนังสือธรรมะอ่านหนังสือต่างๆที่เป็นประโยชน์ แล้วก็นั่งสมาธิสมถกรรมฐานก็ได้วิปัสสนาธรรมฐานก็ได้ เพราะว่าทางเกิดของปัญญามีสามทางนะหนึ่งสุตตามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟังการอ่าน สองจินตามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการนึกคิด แล้วก็สามวิปัสภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการ นั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน นี่เราจะเข้าใจชีวิตได้มากขึ้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเราเนี่ยมันมาจากธาตุสี่ มีความไม่เที่ยงมีความเป็นทุกข์มีความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราเราจะรู้แจ้งได้ด้วยปัญญาของวิปัสสนากรรมฐานอย่างที่เราปฏิบัติกันทุกวันนี้นะ ข้อที่ห้าอยากมีความสุขให้พิจารณาถึงความจริงห้าประการนะ ถ้าไม่ผ่านความจริงห้าประการนี้วางใจไม่ได้เราจะมีความทุกข์ตลอดสายตั้งแต่เกิดมา ความจริงห้าประการนั้นก็คือหนึ่งเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความแก่ไปได้ย่อมต้องยอมรับเนาะเราเองก็แก่คนคู่ครองของเราก็แก่ลูกหลานเราก็แก่พ่อแม่เราก็แก่ เห็นคนอื่นแก่แล้วเราก็พิจารณาให้เห็นความจริงข้อนี้ว่าเป็นของธรรมดานะฉะนั้นเมื่อเราแก่แล้วมีอะไรควรจะทำเราก็ทำที่เป็นประโยชน์ที่เป็นเป็นบุญเป็นกุศลต่อไปถ้าเราแก่เฒ่าแล้วไม่มีแรงแล้วนะจะทำความดีก็ยากจะมาปฏิบัติธรรมก็ยากฉะนั้นปฏิบัติธรรมตั้งแต่มีความแก่เริ่มขึ้นมา สองเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดานี่ก็เป็นความจริงตัวหนึ่งคนที่ไม่รู้ความจริงตัวนี้ก็จะประมาทคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยพอวันหนึ่งเราเจ็บไข้ได้ป่วยมายอมรับไม่ได้เป็นทุกข์ บางคนถึงก็ฆ่าตัวตายนะเวลาป่วยจริงๆเนี่ยหลายเรื่องเนาะที่เขาออกข่าวกันนะ ฉะนั้นต้องยอมรับว่าเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ตัวเราก็เหมือนกันคนอื่นก็เหมือนกันเพื่อนก็เหมือนกัน ลูกหลานก็เหมือนกันหมดดังนั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยมาเราจะไม่เสียใจ สามเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้นี่ก็ความจริงชนิดหนึ่งมันพิจารณาเนาะ ถ้าถึงเวลาที่คนอื่นคนใกล้ชิดเราตายคนที่เรารักตายเนี่ยเราจะไม่เสียใจมากเพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วคิดอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าบุคคลนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะสุดท้ายเขาก็ต้องตายแม้แต่ตัวของเราก็เหมือนกันวันใดวันหนึ่งเราก็ต้องตายไม่วันใดก็วันหนึ่งไม่วัยใดก็วัยหนึ่ง ถ้าเรายอมรับอย่างนี้เนี่ยความทุกข์ก็จะเกิดน้อยลงความสุขก็จะเกิดขึ้นมาแทนที่ ข้อที่สี่เราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวงโยมมีทรัพย์สมบัติอะไรก็ตาม ที่เป็นบุคคลก็ตามสิ่งที่มีชีวิตไม่มีชีวิตนะทรัพย์สมบัติทุกอย่างสุดท้ายโยมต้องจากเขานะ นั่นคือเราจากตายจากเขาไปแต่บางครั้งเขาจะก็จากเราไปโดยถูกคนขโมยไปบ้างถ้าเป็นคนรักเราเขาก็จะเปลี่ยนไปจากรักเราก็ไปรักคนอื่นบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะ เขาเลยว่าต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวง อันนี้ก็เป็นความจริงนะไม่วันใดก็วันหนึ่งถ้าเรารู้ความจริงอย่างนี้ พอถึงเวลานั้นจริงๆแล้วเราจะไม่ทุกข์นั่นแหละคือพรที่พระท่านให้ ข้อสุดท้ายนะเรามีกรรมเป็นของของตนเราทำดีจะได้ดีเราทำชั่วจะได้ชั่ว อันนี้ก็เป็นข้อสำคัญมากถ้าเราไม่เชื่อเรื่องผลของกรรมแล้วนะโยมนะเราก็จะทำในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ทำให้เราเองเองเกิดทุกข์เกิดความไม่สบายใจ อันนี้ก็ให้ทุกคนเชื่อว่าเรามีกรรมเป็นของของตนทำดีจะได้ดีทำชั่วจะได้ชั่ว ฉะนั้นถ้าเหตุการณ์ต่างๆห้าประการนี้เกิดขึ้นถ้าเรารู้ความจริงแล้วเราก็จะไม่ทุกข์ความสุขก็จะเกิดขึ้นกับเราซึ่งความจริงห้าประการนี้ทุกคนต้องได้เหมือนกันหมดนะมีความแก่มีความเจ็บมีความตายมีความพลัดพรากมีกรรมเป็นของของตนเป็นต้น ข้อสุดท้ายนะ ถ้าอยากมีทรัพย์นะไม่อยากจะเป็นคนโลภมากมีความสันโดษเราก็ต้องให้ทาน ตัวนี้เป็นตัวตัวที่สำคัญมากเนาะ บางคนนะเราไม่รู้จักให้ทาน เราก็จะมีความโลภมีความตระหนี่ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นกับเรา ฉะนั้นท่านบอกว่าคนอยากจะรวยนะก็ขอให้ให้ทานให้ทานมันจะละตรงไหนละความโลภ มีสิบบาทเขาก็พอใจในสิบบาทนะโยมนะเขาก็มีความสุขแล้วก็แล้วมีความสันโดษในสิ่งที่ตัวเองมียินดีในสิ่งที่ตัวเองได้ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะทำเหตุดีแล้วจะได้ผลตามปรารถนานะ หนึ่งอายุยืนไม่ป่วยไข้ให้เว้นจากการฆ่าสัตว์ สองอยากมีผิวพรรณผ่องใสเว้นจากความโกรธ สามไม่อยากจะมีเวรมีภัยก็ให้รักษาศีลห้าให้ครบ สี่อยากจะมีปัญญาก็ให้ฟังให้อ่านให้นั่งสมาธิ นั่งวิปัสสนากรรมฐาน ห้าอยากจะมีความสุขก็ให้พิจารณาความจริงห้าประการแล้วก็ยอมรับ เมื่อความจริงห้าประการเกิดขึ้นมาแล้วนะความทุกข์จะไม่เกิดขึ้นกับเรา ข้อสุดท้ายอยากจะมีทรัพย์สมบัตินะเราก็ต้องให้ทาน และก็มีอีกประการหนึ่งนะต่อไปใครอยากจะร่ำจะรวยนะถ้าตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว ก็เขาเรียกว่าคาถาของเศรษฐีนะอย่างที่ปรากฏอยู่ในจอเนาะ อุอากาสะ สี่คำล้ำค่านะอุอากาสะสี่คำล้ำค่าหนึ่งอุทานะสัมปทาขยันหา ฉะนั้นใครที่อยากจะรวยนะโยมนะนอกจากให้ทานแล้วต้องขยันหาตรงนี้ด้วยนะ ขยันหมั่นเพียรทำการงานในหน้าที่ของตัวเองจะทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ขอให้มีความขยัน ไปแต่เช้ากลับหลังจากเจ้านายกลับแล้วนะ อาหมายความว่าอารักขสัมปทาขยันเก็บเมื่อเราหาทรัพย์มาได้แล้วเราก็จะต้องรักษาทรัพย์นั้นนะเอาฝากธนาคารหรือไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ต้องรู้จักการรักษาถ้าไม่รู้จักการรักษาเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่าย เขาเรียกว่า รายรายรับต้องมีมากกว่ารายจ่ายนะ ถ้าอย่างนี้ก็ ความรวยก็จะเกิดขึ้นได้ ข้อที่สามกะนี่หมายความว่ากัลยาณมิตตตา เลือกคบคนดีคนที่มีคุณธรรมคนที่ไม่กินเหล้าเมายาคนที่ไม่เล่นการพนัน คนที่ไม่เข้าบ่อนเข้าอะไรพวกนี้นะโยมนะก็คือคนดีนั่นเองนะคนมีศีลมีธรรมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราคบกับคนพวกนี้แล้วทรัพย์สมบัติที่เรามีก็ไม่ไม่เสียไปเพราะคนพวกนี้แนะนำให้เราไปใช้จ่ายเงินแบบนั้น ข้อสุดท้ายสะหมายความว่าสมชีวิตตาเลือกใช้เพียงพอใช้ชีวิตสมถะ คือยินดีพอพอเป็นคนพอเพียงนั่นเองนะเสื้อผ้ามีพอมีพอใส่รองเท้าก็มีพอมีพอใส่ไม่ต้องเปลี่ยนไปทุกรุ่น นะเห็นเขาซื้อใหม่แล้วก็อยากจะซื้อใหม่อะไรอย่างเนี้ยนะ ฉะนั้นการกินการอยู่การใช้อะไรก็ใช้แต่พอเหมาะพอควรเขาเรียกว่าสมชีวิตา พอเพียงใช้ชีวิตแบบสมถะ ทั้งหมดนี้นะเขาเรียกว่าคาถาของเศรษฐี ฉะนั้นถ้าใครมาทางพุทธศาสนาและอยากจะรวยนะพระพุทธเจ้าท่านก็จะให้สี่อย่างนี้นะหนึ่งต้องถึงพร้อมด้วยความขยันอุทานสัมปทาสองต้องถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ที่หามาได้อารักขสัมปทาสามต้องมีเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรตาข้อที่สี่สมชีวิตตาดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นถ้า ญาติโยมทั้งหลายนะใช้ชีวิตแบบอย่างที่บอกนี้นะ ความสุขที่พระพุทธท่านให้ไว้ว่าขอให้มีอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติก็จะครบสมบูรณ์ ตามที่อาจารย์แนะนำวิธีปฏิบัติให้นะ ฉะนั้นต่อไปนี้ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาดีกับทุกๆท่าน ขอให้ญาติโยมทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเจริญด้วยศีลเจริญด้วยทานเจริญด้วยภาวนา และมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมจนกระทั่งได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันกาลนี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ